ตำรวจ CBR ทหาร L7 โจร V4
เดี๋ยว วัยรุ่นวัยรุ่นช่วยเข็นรถพี่กระตุกให้หน่อยเด้
อ้าว โอ้หาเมียทั้งนี้สบาวะ ป้าแกมีลูกสาวไหมป้า อ๋อบ้านป้าอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะผมวันนี้เราจะไปลองขับเนี่ย Ducati V4 ยังไม่เป็น R นะ V4 อยู่ยังไม่เป็น R เดี๋ยวเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยน fairing เปลี่ยนถังน้ำมันก็จะเป็น R ปะวันนี้เราไปกับ CBR ตำรวจตั้มและก็ L8 ทหารปอนนอนอยู่นี่ก่อนนะลูกอยู่ในร่มนะ R1M <laughs> กลายเป็นลูกโดนทิ้งแล้วโอ้เป็นไงครับผมสปอนเซอร์ครับผมสุด ก็จะขี่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับไปแถวๆนี้เพื่อลองดูรถว่าเป็นยังไงบ้างรถยังไม่ได้เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเขาก็บอกว่าเพิ่งถ่ายมาได้ไม่กี่พันโลนะครับแต่เราก็จะต้องเปลี่ยนทำใหม่และดีที่สุดสบายใจแล้วก็เก็บรายละเอียดขอขี่กันวันนี้วันอาทิตย์ด้วยมีเพื่อนๆบ้างขี่เดี๋ยวคอย service ทำวันจันทร์กันโอเคไป let's go สาธุ ครับผมคือครั้งแรกในการได้เลยต่ำกว่า R1M นิดนึงครับ ผมว่าผมร้อนไข่แน่นอนเลยทุกคน แต่มันจะขี่เบาๆไม่ได้อย่างที่พี่โอบอกนะครับ รถมันกระโชกโคกคากจะขี่รอบต่ำประมาณนี้เหมือน R1M ไม่ได้ โอ้ โคตรสุดอะครับ เกียร์เป็นเกียร์เดิมอยู่นะครับยังไม่แต่งก็นิ่มพอสมควรอยู่ Engine Brake สุดมาก Engine Brake นี่มันคือแบบ เยอะกว่า R1 นะ R1 Engine ยังน้อยกว่านี้ โอ้มันลอยขึ้นมันไม่หวิวอ่ะมันลอยขึ้นแบบนิ่งๆชอบวันนี้เราออกทริปไปไกลนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะไปตรงไหนเส้นทางใหม่ด้วยรถก็ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย วันนี้เดี๋ยวพาไปนะครับผมโอ้ ชลบุรีแต่งเต็มนี่โอ้โหโช้คหลัง YSS ตัวแดงด้วย X-Max ดำนะครับผมดำล้อทองผมอยากได้ล้อทองนะตอนแรกคือซื้อสีแดงมานะ แล้วก็ทำล้อทองมันจะเข้าแซงไปเด้งโอ้โห ตำรวจ CBR ทหาร L7 โจร V4 โอ้ บิดลอยบิดลอยอ่ะทุกคน ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่โอลอยบ่อยแม่งมันบิดลอยบิดลอยเลย เอาละคราวนี้ เราได้ลอยแล้วR1M มันก็ลอยนะครับแต่ผมแบบ มันกลัวมันหวิวมันไม่ค่อยๆขึ้น R1M ถ้ามันขึ้นมันต้องแบบพืดเลยอ่ะแต่อันนี้มันค่อยๆขึ้นดันขึ้น มันเป็นเพราะเรา remap กล่องด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเดิมๆมันจะแบบบิดแล้วลอยขึ้นแบบนี้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำความรู้จักกับมันสัก20 นาทีก็น่าจะรู้ใจแล้ว โอ้ ก็โอเคอยู่นะ ต้องเพิ่มปั๊มล่างแล้วมั้งนี่ ปั๊มไม่สู้ R1M นะ R1M แตะแค่นี้หัวทิ่มเลย เฮ้ย ตรงไปเลยก็ได้น้ำมันมีไม่ต้องกลัวเรามากับตำรวจตำรวจไม่จับหรอก <laughs> ตำรวจไม่จับตำรวจตำรวจเคลียร์ได้หรือว่าตำรวจก็จับตำรวจ เฮ้ยเฮีย <laughs> ตัวเฮีย ไม่ค่อยชอบทางเนี้ยล้อมันลื่นครับ ไม่ใช่ล้อมันลื่นหรอกถนนลื่น ถนนนี่เงาวับ ของผมเหลือจะเปอร์เซ็นต์
อ่าโอ้เยอะเยอะ70
แบตนะ
70เออเดี๋ยว เออ เดี๋ยว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอาแล้วโดนทิ้งอีกแล้ว ติดเถอะไปแบบไม่สนกันเลยหันมามองว่าก็ยังดี วัยรุ่นวัยรุ่นช่วยเข็นรถพี่กระตุกให้หน่อยเด้เอารถน้องอ่ะใส่รถพี่ให้หน่อยรถพี่แบตหมด
อยู่ไหนกันวะ
แรงๆเลย โอเค แต่เกี่ยวไรโอ้คุณอดิเรกคุณไม่ มองฉันเลยโอ้ยบอกปอนยังอยู่ไปเลยไปเลย บอกปอนยังรอผมอยู่นะแต่คุณอดิเรกเนี่ย โอ้ย ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เนี่ย ฮะ อ๋อ ไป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 
เส้นทางนี้ จะทะลุบ้านอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ สวยมากเส้นทางนี้นี่ที่บอกนะครับผมเป็นด่านอย่างดีเลย เอาวิบากมาโดดอะสุดยอด แรงถือว่าแรงครับผม สมกับ210แรงม้าอยู่ เกือบ220นะ V4 นะ อ้าว นี่สวยมากแถวนี้ บรรยากาศดีมาก แต่ก้อนหินเยอะตรงนี้เบาเลยตรงนี้ไม่งั้นแม็กแตก แม็กแตก ชอบเวลาเตะควิกชิปมันตั้มตั้มตั้ม ตั้ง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  ตอนกลางคืนมันเห็นไฟเลยนะออกท่อ น่าจะทางนี้ปะ ทางนี้ หนุ่มโคราชตาหนุ่มเนี่ยรวยใช่ปะ รถตู้เยอะได้เนี่ยตาหนุ่มเนี่ย ดู location ก่อน
ข้างหลังไหน
ตรงทางแยก ตรงไอ้ที่รถเลี้ยวเข้าไปอ่ะ
นี่ สิริแม่งให้ย้อนสอนด้วย เข้ามานี่สิริให้ย้อนสอนนิดนึงไอ้บ้าสิริเอ้ย
จะถึงวิบากท่าทางแบบนี้นะ ตรงไหนวะคนแถวนี้น่าจะรู้ผมไม่รู้ ร้านกาแฟนี่คือเกิดเยอะมากนะครับร้านกาแฟคาเฟ่เนี่ยถ้า search ใน Google น่ะคาเฟ่โคราชโอ้โหปักหมุดเต็มเลยพิชิตร้านกาแฟ แต่เราชงเองก็อร่อยแล้วนะ ดู มากับทหารกลัวอะไรวะ ทหารดูเข็มทิศออกไม่หลงแน่นอน ใช่ไหมปอนตำรวจใช่ไหมตำรวจไป เดี๋ยวถามลุงก่อน
ลุงครับไอ้ร้านกาแฟแลนาอยู่ตรงไหนลุง กินกาแฟแลนาเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงไหน ไม่รู้เนี่ยโอเคครับขอบคุณครับ แกไม่รู้ น่าจะไปฝั่งนี้แหละ
โทษนะครับร้านกาแฟแลนาไปทางไหนครับ
โอ้โห เข้าทางนี้ก็จะลำบากอยู่ ต้องเข้าตรงตีนสะพานข้อกวดอะค่ะ ที่สะพานข้าม
จะพาไปเลยเหรอ โอ้โห โอป้าสุดยอดมากเลย
สุดยอดมากผมไม่คิดว่าจะมีคนดีแบบป้าอีกนะเนี่ยเพราะเวลาส่วนตัวนะครับผมทุกคน แกยังพามาด้วยเราไม่รู้จักด้วยถ้าเป็นลูกหลานว่าไปอย่างเนาะ คนโคราชใจดีก็นี่แหละโอ้โหทางยากจริง
<laughs> ใช่ไหมนะ ใช่แหละมั้ง โอ้โห ทางฝน
ช้ำชา เฮ้ยอันนี้ก็ work โอ้ยป้า ป้าผมเอารถวิบากมาเลยป้าถ้าแบบนี้
ใช่ไหม พี่ครับใช่ไหมอ่ะ
โอ้เถียงหน้านี่ไปแต่นั่ง สูบยาสูบซ่าดีแท้วะ เฮ้ยสามี ทางของมันนั่นเนี่ยยังมากูนอนดีๆมันยังมา โอ้มีปลูกผักด้วยสวน เผาถ่านก็มี ทำงานมืดนะเนี่ยเผาถ่านเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยบักละ เล่นน้ำ โอ้ยแก้ว โอ้เป็นแต่ไม่ย่างเนื้อซอยจูกินดีเนาะบรรยากาศไหมโอ้หาเมียทั้งนี้สบาว่ะ ป้าแกมีลูกสาวไหมป้า
เห็นรถไหมเยอะๆมันจะอยู่ติดนี้แหละขับไปก็จะเห็น
ครับ ครับผม
ทางออกตัวเองจะออกอีกทางนึง
ครับอ๋อบ้านป้าอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาเที่ยว
ครับผม ขอบคุณมากครับ อ๋อบ้านคุณป้าอยู่ตรงนี้ โอ้ลืมถามว่าป้ามีลูกสาวไหมสวัสดีครับป้า <laughs> โอ้ อัธยาศัยดีมีแต่คนใจดีครับแถวนี้
ไม่ใช่ล้อหนานะลูกพี่
<laughs> ฉีกขาฉีกขา
คิดว่าตัวเองขับ YZ หรือไงวะ โอ้โห
ได้ไหมพี่ เพิ่งมาเนี่ย โอ้ไหนลองตีดิ อย่าปลอมเลย นี่รถแกฮ่าอย่างสุดรถแก ท่อโอเวอร์ด้วย
โอ้ยกูสงสารรถเด้ เอ้ย
โอ้พี่สาว โอ้ร้อน เนาะ คิดถึงรถวิบากเลยขอให้ผมถอดหมวกหน่อยเถอะ นี่บ้านป้า ดึง
君の虜になってしまえばきっと
อันนี้อะไรนี่เมนูอะไรเนี่ย
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่อันนี้ก็คลุกกะปิ หมกไก่เหมือนกัน
หมกไก่เหมือนกันนะครับ
สุดยอดบรรยากาศก็ชิลๆประมาณนี้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมพาเดิน
ครับช้อนเงินช้อนทองมา
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
เฮ้ยช้อนเงินช้อนทองเกิดมายังไม่เคยใช้เลยนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนี่ลองชิมนี้มันอร่อยไหมกินแล้วรู้สึกรวยขึ้นไหม
ดูหรูดูหรูขึ้นมาทันที
มันก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันน่า
โอ้ น้ำต้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ ทีมงานมาเพิ่มหนึ่งคนครับผมโยซ่ากลัวเมียยังมาอยู่บักโยขายาว8 เมตรเอาข้อมือขายาวเหลือขาเหลือ นี่ นั่งมึงโอ้ขาหย่อนนะบอล ขาเหลือขาเหลือ
แสบตาเลยครับ
แสบตาคือ
สีโคตรเรียกบ้านๆเลยโคตรกะลีเลยดิ
โอ้เสียบัดบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับใครที่จะกินกาแฟก็จะเดินไปฝั่งนู้นหรือว่าทะลุตรงนี้ตรงนู้นน่าชิลมากโอ้ตรงนั้นเอาไว้ยาตกลงมาตีนั่น โยตกลงน้ำตัว
เอาไว้ให้กระโดดเลยพี่
โดดเลยครับโดดเลย
What the fuck
เนี่ยดู อุ้ยสุดยอดเลยโยอยากได้วะ เขาน่าจะปลูกเองเนาะ ดูดิ ต้นนี้สวยดิ ต้นนี้สวย กำลังก่อสร้างเติมแต่งอยู่นะตอนนั้นเย็นๆหน่อยตรงนี้ก็จะแบบ work เลย พี่ขี่รถคันใหม่มาจำได้เฉยได้ไงวะสวัสดีค่ะถ่ายรถดีกว่ามาถ่ายตรงนี้มา นี่สติกเกอร์ <laughs> อ่ะถ่ายมุมนี้ก็ได้ครับนี่เข้ามานี่
มาจากไหนเนี่ย
นครพนมค่ะ
โอ้มาไกลแท้บ้านอยู่นี่บ่ไม่จังไหน
ค่ะมาหายากค่ะ
อ๋อ
ไม่ดีใจมากเลยค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ จะติดไหมรถตำรวจจะติดไหมน่ะติดไหมลองดู เราจะกลับทางใหม่กันนะครับผมว่าเป็นตามีจระเข้เนาะพี่น้องเอ้ยกระโดดขึ้นมาสวบเนาะ นี่คือทางมาที่ถูกต้อง ทางที่เรามาผิด <laughs> ลัดทุ่งนามา แม่งโยนเหมือนลัสซี่เลยเว้ยเนาะทุกคนเนาะโยงโยงเหมือนกับลัสซี่เลยผอมๆโยงโยงเหมือนลัสซี่เลย อ๋อเราแม่งตรงไปเนาะ เย็น เหงื่อมันชุ่ม เสื้อผ้ามันชุ่มเหงื่อแล้วโดนลมเย็นดี โอ้ตามไม่ทันกัน biker ผัวเมียทุกคน biker ผัวเมีย นครสวรรค์เลยไปไหนเนาะเนาะ ผมเปิดไฟขอร้างให้อย่างโย <laughs> ผู้นำทิพย์ผู้นำทิพย์ ลาซิโย เอ้ย มาเกตัม รถสูบสิ่งปฏิกูลดูดขี้ <laughs>
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ไป test เจ้า V4 แต่ยังไม่ R นะครับมันมากแกก็ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องเบรกเรื่อง อะไรสักเท่าไหร่เนาะก็ขี่กันประมาณนี้เลยขอไปเช็คเรื่องของเหลวหม้อน้ำน้ำมันเครื่องอะไรให้เสร็จร้อยเลยทีเดียว Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สุดยอดมาก